กะ
ขอบใจอะไรเด้อเวียงเด้อ
โดยบ่เป็นหยัง เออกะ
เฮ้ยมึง
แม่น และกะเพิ่นกะแบบว่าผิดเร็วกับผัวเพิ่นแหละเพิ่นก็มาเลย บ่บอกเอ้ยเลยเด้
โดยมาแบบบ่ได้บอกเลย
มาปุ๊บปั๊บเลยตอนเช้ามาขึ้นรถไปแล้ว จนจะฮอดกุจานฮอดกุจานแล้วยังมาบอก ว่าคอยแชทมาแชทมาโทรมาอ้าวมีหยังเฮ้ยคือแชทมาหลายแล้วก็กดให้อะนะ
อืม โดย
กดสปีกเกอร์ให้แล้วว่ามีหยังอ้าวมีแต่บ่ได้มีหยังดอกเฮาขึ้นรถมาหาตัวแล้วเดี๋ยวนี้ฮอดกุจานแล้วว่าซั่น
อืม
เอื้อยก็ให้อยู่เป็นหยังตัวเป็น ให้อยู่หั่นแหละบ่จักคันว่าสิไล่เพิ่นว่า
โดยโดย
เจ้าบ่แม่นพี่น้องเฮาใดเจ้าบ่ต้องมาหาเฮาเฮาก็บ่กล้าเว้าเพราะเฮาก็เคยผ่านมาแล้ว
อืมจุดนั้นเนาะ
เคยถูก แม่นจุดนั้นเคยจมมาแล้วหั้นแล้วหั้นนะน้องเคย
อืม
บ่มีหยัง เริ่มจากศูนย์คือมีผู้หลักผู้ใหญ่และก็ทางทีมงาน
โดย
แม่นเอื้อยจึงมาฮอดจุดนี้ และเอื้อยบ่ฮู้ว่าสิไล่เพิ่นแบบใด
โดย
บ่ได้แม่นว่าสร้าง กระแสอีหยังบ่ได้แม่นว่าเว้าเอาแม่นว่าแต่งเรื่องอีหยังเลยได้นี่มันเป็นเรื่องจริงแม่น
โดยเป็นเรื่องจริงเลย
แล้วก็ตามเพิ่นบอกหั้นแหละเอื้อยก็สอนสู่ฟังนี่ก็เว้าเล่าสู่ฟังนี่ก็ตามเพิ่นเว้าว่าผิดกันบ่เข้าใจกันแล้วผัวไล่หนี
อืม อืม เอาพี่น้องเนาะกินข้าวห่มผ้ากินปลาห่มทอดพี่น้องเนาะเอาสบายดีเด้อเนาะสบายดี
วัน
เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ
ตกปลา
กินปลาห่มทอดเนาะ
กล้วย
จันบ่โอ้ฉันแล้วบ่จักเนาะ
ผิดเปล่าหรือว่าผิด
ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเอา
ยังอันนี้
จะโรยจะโรยเอา
จี้
นี่ไหม
อย่าปาก
ฮะ
น้องนั่งอยู่ไส
มาเฮือนจี้อย่าปาก
ยังน่ะ
มันคือเรื่องคนธรรมดานี่เจ้าฮักน้ำแดงเนาะ
เอา
จะโรยแอมแอม
เอาปิดตะงานได้ทำไมเบิร์นปิดตะงานเอ๊ะ
แอมเนาะสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
จะโรยอบัง
ไม่จิ้มแค้ว
ไม่จิ้มแข้ว มื้อนี้ก็มากินข้าวกินน้ำอยู่เฮือนเอ้ยเวียงพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาจิ้มหอยเด้
มีหอนในตุ้ม
เอากินข้าวกินน้ำก่อนจังโอ้ล้มกันที่นึง
มันข้าวเย็นเด้เนาะ
ฮะ
ข้าวเย็นเด้
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเป็นยังวะ
FC เพิ่นเข้าใจเอิ้น FC เพิ่นกินข้าวได้ฮะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยข้าวกันเด้อ
มาเข่าพี่น้อง
<laughs>
มาเด้อ
เลย
ข้าวเด้อเนาะ
ต้มหอยกับแกงหน่อไม้เนาะ
แม่นแม่น
แซ่บๆพี่น้อง บ่เฮือนเรื่อยบ่ได้แต่ต้องมาว่ามาเฮือนสาวเวียง
ครับ เอิ้น
โอ้ ไม่ได้ขนาดนั้น โอ้ยนอนอนอ
เอื้อยเนาะ
ไม่ได้ขนาดนั้นบ่
เราให้อะไรให้บ่
ยิ้มก่อน
หาย
ให้เอื้อยให้บ่
ยิ้มก่อนยันบุตร
บ่บ่บ่
ได้เวียงขึ้นบ่
ฟังเสือบ่เวียดนะ เราเว้าเอาเว้าเอาแหละ
อืม
ได้อยู่ดิหมูบ่
อ่ะแบบมีกลิ่นนะ
โน้แนวแต่เช้าถึงค่ำเนาะ
มีบ่เนาะ
มันเป็นหยัง
ปล่อยบ่กินได้อยู่
แต่ว่ากินกะทิ
มันเป็นกะทิเด้
เพราะว่า
ให้แต่ชิม
เมียบอกว่ากะทิแต่มันอยาก
แล้วแต่งานเลย
มันอยากกินได้
อื
เออปิดแต่งาน
หมดไว้
ม
โอเค
อืม
อืม
แซ่บกันง่ายเนาะ
ให้มันเข้าไว้
เจ้า อืม
เข้ากันอยู่ไว้
อืมมันกินอันนี้
เออกินเลยเลยกินแล้ว
กินเลยกินเลย
เอากินกันอิ่มกินเลย
อืมกินแล้วเออกินแล้ว
มาเล่าได้เถอะกินข้าวแล้วว่า
มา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 มื้อหน้าต้องลองบ่กล้าเด้
อืม
กินเดี๋ยวจะกินอยู่นี่
อืมอืมอืม
บุการเดี๋ยวมามันน่าจะฆ่าไก่พากินอยู่
อืม
พอแล้วเลย
แท้
บ่แล้วบ่ว่าบ่ใต้กินไก่บ่ได้เด้
เพราะว่าเฮายังจือคำมั่นสัญญาเจ้าเว้าอยู่ว่าถ้าเอื้อยได้ดิบได้ดีมื้อใดก็บ่ลืมน้องลืมนุ่งดอกแม่นดิ
เอ อ บ่เคยลืมบ่เคยลืม
อืม
แม่นดิ เชื่อแล้ว
อืม
อันนี้สายเข้าอะไร
เอาสวรรค์ใส่เขานี่แหละ
สวรรค์บ่
สวรรค์
อืม
นี่เอิ้นว่าใช่
ฟังเสียงบัวแล้วก็
อืม
อ๋อให้เป็นยังมันจะเย็น
อืม
เขาให้ในเรื่องมันมีความเย็นมันเลย
อืม
อืม
มันจะเป็นมือใหม่เหรอ
แม่นแล้ว
โอ้กันมาเฮ้ยอืม
เฮ้ย
อืม
อือฮึ
นี่นี่นี่
อืม
นี่
มันกิน
เอา
โอ้ยทางนี้มันไกล
มันไปเบิ่งไก่
อืมบ่ตาเลย
อ่านมาสิแนมมันอื่น
ไปเบิ่งไก่
อยู่จักมันยังเนาะ
เอ้ยบอกไอ้ว่าเสียไม่พอตอนไปมา
เอาเปอร์เซ็นต์เอากินเขาอยู่ใช้แบบนี้นะมีแหละเออมีแหละ เลยว่าน้องเป็นติดเปล่า
นี่ก็บ่เสียนะ
เอาออกไปที่ผาที่เผาเอื้อยจะกินนะ
บ่นี่มาก็ได้
นี่ไว้นี่
ให้รู้เว้ยบ่เป็นหยัง
ใช่บ่
บ่ใกล้ๆหรอก
ไม่ว่าหรอก
ถึงแล้วเรามีแล้ว
เรืออยากเนาะ โคกกินไก่แล้วเลยเนาะ
เชิญในเวียงนี่
เอออยากให้พวกน้องมาทุกมือทุกมือ
แม่นบ่เอ่ย
แจ๊กินข้าวแรงจังมือ
อืม
ไอ้มันมีความอบอุ่นว้าวมันมี
นั่นจะบ้านไปให้
หมดเลยมีหยัง
ครอบครัวเนี่ยเนาะไอ้นี่
ไม่ได้ไม่เชื่อบ่เรืออะไร
บ่
สร้างเจือกับบ่เหลือติ
กินย่างกับเรือกินเสือบ่อิ่ม
เมื่อย
กินสร้างเจือ
ได้น้องมา
อืมก็ไก่มาแม่น้ำมันอยู่แหล้วเนาะมี
อืม
มาถึงนี่เนาะ
อย่างกันเนาะก็หอยหิวหน่อย
ใช่เรา
เมื่อไหร่
กินไปเนาะ
เห็นช่างเสือเนาะ
เมื่อเวียนนอกมากกับแม่นเกี่ยวเขาเด้อ
มาเมื่อไหร่ซื้อ
ดีใจแม่น
เกี่ยวเขาเหรอ
อันนี้อะข้าวอันนี้
ได้จ้ะ
ก็เลยบ่ได้ซื้อให้กินนั่นอย่างมา
เอ อบ่เป็นหยังหรอกบ่เป็นหยังบางมื้อน้องซื้อบ่เป็นหยัง
ไม่ได้ว่ามื้อหน้ามาเมื่อไหร่ซื้อ สิ้นหมกสิ้นหมูอะไรมา ข้าวอะไรว่าเขา เอ้ยเศร้าอะไรมันก็ไกลเนาะบ่ได้
แม่ เพราะว่าเช้านี้เราไปเฮือนนี้เฮือนปลาออดเด้เนาะ
อืม
สวรรค์นี่
เขาไปสวรรค์พุ่นบ่
แม่น แม่นกลับไปสวรรค์ชื่อ
คนเฮ็ดกินแซ่บก็
อืม
เตียงครับ
สร้างงานได้ผัวเนาะ
ว่าอยู่ข่อยก็ว่าคือเจ้าอยู่ได้
อืม อย่าบอกดอกนี่อันย่อเอาซื้อย่อหนาเด้
เอ้ย
อืม
อืม
อืมนี่แหละพอควันถึงนะเด้
บ่
เออ
คน
<laughs> นี่แหละพอควันถึงนะเด้
คนกินประเทศมันได้ผัวไว้บ่
ฮะ
แม่นดิ
อืม ในนั้นบ่
นั่นแหละ
อืม
เอาใส่ผัวไม่ได้กินเลย
เออเห็นบ่
อืมเนาะมีเหตุผลเว้ย
ว่าไปคือเลยบ่เผยว่าเนาะ
บ่ชกเนาะ
ระดับพอสุกแล้วเจ้าช่วงหยังบ่ซาด
แม่นนะ อื
ี
มแม่นอยู่แล้ว เขาบ่เถียงเด้อตัวนี้
เอ้ยทำไมได้บ่เนี่ย
แม่น อันนี้ซื้อบ่เลยว่าครอบครัวเฮ็ดอยู่เฮือน
เอาเมียเฮ็ด
บ่โอ้ยเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็กำชับว่า ข้าวกินเด้อแจ้งกะทิมัน
บ่ได้อยู่ได้อยู่น้องได้อยู่
กำลังสิถามแล้วว่าเป็นเอื้อยเทียบหรือบ่เทียบบ่ความจริงโลดนี่นะ
แซ่บได้เออกินเบิดอ่ะ
มาเมาวะ
อืม
บ่เมา
อะไรเมา
อืมบ่เมา
แต่ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็เมาแล้ว
แม่น
มันเป็นเมา
เมาเลยเนาะเพิ่นเป็นเนาะ
ซื้อบ่ได้เฮ็ดเองหรอก
เฮ็ดเอง
ก่อยได้
อืม
ไม่ได้เลย
อืม สนางเราก็เป็นเฮ็ดได้แล้วพาเออเฮ็ดอยู่
อืม
ปล่อยเนาะ
อืมน่ะ เราเคยเฮ็ด
กินก่อย กินก่อยกินมันกินเนาะ
เขา
แต่ว่าให้หน้าบ่หลายเนาะ
แต่นัก ตั้งคุณว่าจะนักอะไรกินเขา
อืม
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 ใจเบาเรากินกอยหัวใหญ่
อืม
อืม
เขาเม็ดใหญ่ว่าซั่น
แต่ว่า ขี้คร้านมาง่ายเด้อ
ที่ขั้นมาง่ายกัน
เจ้าขี้ข้านคุดเผาไม่หรอกสิ
คือว่านะ
อืม
อย่างบ่แล้ว
เข้างูมาว่าขี้ข้านถือติ๊บข้าวติ๊บน้ำเด้อ เฮาก็บ่ท่าใช้ดูก่อนนะเนาะบ่าวสาลีเนาะ
อืมของเฮาเองอืม
เฮาก็บ่าวสาลีได้ใช่บัด
บ่เฮากินแซ่บคือเก่าได้ฮะ
เดี๋ยว
ให้หมู่ยังบ่ทันงูมาก็ยังเว้าอยู่
อืม อืม แค่นี้เฮ็ดข้าวหูซ้ายทะลุหูขวาไปก่อนนะเนาะ
ผ่านกันบ่
ผ่านก่อน
บ่เรื่องที่เผา
กินข้าวแรกค่อยๆคิดได้บัดนี้
คำว่าน้ำบ่แสนอุ่นใจโลกผมบ่แสนบ่บุญเผยก็จะอุ่นใจ
มา
อืม
มันก็ไม่ใหญ่นะมันถึงไปเรื่องก็เย็นซื่อเนาะ
อืม อืม
ไปเรื่องเขา ทำกับกับคือว่านะ
เออหามานำกันเนาะ
บ่ยากดอกกับอาหารกัน
กินกินมาแล้ว
ปลาห่มปลาแห้งเขาได้ใช่บ่เคย
ฮะ
ปลาแห้งเขาได้ใช่
ไปแห้งมันแห้งเหรอ
โอ้
แต่ว่าได้กินอยู่มันอยู่นี่เนาะ
อืม
อืม
มื้ออื่นมื้อมื้อหน้าคันมีปลา
เฮ้ย นี่เอามาใส่ไทยหอยบ่อย
เออมาให้ใส่นี่แล้ว
เออ
เอาเลยครับใส่นี่
เอาใส่นั่นก็ได้เป็นหยัง
มันจะรู้ไหม
อย่ามันเกะกะเออก็มาใส่ มากุ้งมีกุ้งรีตอดมันเรียกว่าเพิ่นเด้อ
ว่าเขา อ๋อเขาว่ากินข้าวที่เราต้องใส่เลยของตับ
มีหลายๆเป็น เขาเห็นบ่าวจันเบิ
ฮะ ไอ้บอ
ดหลาย
ตอนบ่รีบ่
จันได้หลาย
หลายดีเห็นในคลิปแล้วหลายแฮงปีกายนี่ก็หลาย
บอจันได้หลาย เอาไปเพื่อสอบ
เออนี่คือจ้ะ
เอาขึ้นเนาะ
ปลานำบ่
เอาเลยเอาขึ้นมาปะ
อืม
บ่เคยกลายอยู่เห็นอยู่
เอาขึ้นมานี่กันนะ
บางเวลาขึ้นปะ
แจ้งกันเริ่มมื้ออื่นจ้ะ
อืม
อยู่จักเนาะ
มื้อนะ
อืม
อืม
ก็ได้ข้อยต้องถามท่านประธาน
พอยังไม่ได้เกี่ยว
ให้ฝนบ่ตกนะ
ท่านประธานมันลงแล้วนะ
แต่ว่ายังไม่เกี่ยว
อยู่ไหนแล้ว
เออ
พยานขี่รถจักรมาเป็นแล้ว
เออ ทอดก็บ่เบียดก็ได้
บ้าแล้วก็เราก็ขี่รถจักร
บ่ยังฮอดได้ก็คือแล้วแต่
บ่จะดีน่ะขี่รถใหญ่ก่อนมื้อ
เออ
ใจสมัคร
<laughs>
เนี่ย
บ่ได้ผิดบ่ได้ให้กันได้พี่น้องเนาะปรึกษากันก่อนเลย
แม่ ปรึกษากันก่อนได้
อะไรจะมาซ่ามาไว้ก็คือว่าแล้ว
มันก็สะดวกสบายแล้วก็
อืม
มันก็บ่เมื่อยเอื้อยแล้วนำ
อืม
มาจากไม่ได้ลอกกันเนาะ
ก็คือบ่จิตก็อยู่เอ้าก็อยู่
บ่เมื่อยดอกโอ้ยสิเมื่อยยังเดิน
มื้อหน้าค่อยว่า อาจจะได้ตอนเช้าอาจจะได้ซื้อ สังกะสีไปให้เอาคือเขา
อืม
อืม
เออ
มื้อเนาะ แจ้งไว้ก่อนเด้อนี่ในบ่ตาเด้อ
แจ้งว่าแจ้งมาก่อน
<laughs> ปรึกษาหารือกันช่วงนี้
น้อยอยู่ว่าไป มาหายแบบ
บ่แม่นแน่เนาะ
บ่แม่นเด้อ
โอ้ยว่ากันเนาะ
เอาเห็นบ่ช่วงนั้น
ว่ากันว่าจะให้เลยมากันเนาะ
ช่วงนั้นเห็นบ่ FC เพิ่นว่า
เดี๋ยวไปเวียกไปงานอื่นเด้อเนาะ
จุมข่อยกับ พอแสนให้กัน
ไผ
เอาช่วงงานจุมข่อยบ่ไปเหมือนกัน
เอาเจ้าบ่ไปนำข่อยเนาะ
แล้วว่า
เจ้าบ่ไปนำข่อยกันดิ
เจ้าบ่ไปนำข่อยกันบัด FC เพิ่นว่าให้กันบัดนี้
ฉันก็
ข่อยก็บ่ได้ไปนำเจ้าติ
ตามความจริงตอนนั้นน่ะก็บ่ต้าก็มีงานรับผิดชอบ
อ้าว
บ่แจนมีงานรับผิดชอบตอนนั้นน่ะ
เอาต้ากับไป
แม่
ก็เลยบ่ได้
แถวเนาะเอ้ยตา
แม่น
ผมจะ
สตา
ซาต้า
คือข่อยแย่ข่อยไป
เลยมีเวลาบ่แสนนะ
มาเห็นยังไปกันเด้องานไผงานนั้นเนาะ
คือว่าต่างคนก็ต่างมีหม้องไปเนาะ
บาจิตบัดเพื่อนน้องเพื่อนท้องก่อนนะจัง
แบ่งหน้าที่กันไป
แม่น
เพื่อนนั่นนั่นนะ
มีอย่างเนาะครับ ไม่ก็ต่างคนได้แยกกันไปแล้ว
อย่าไปงานแต่ละหม้องแต่บ่อนเนาะ มันจะทั่วถึงกันเด้
แต่ดีได้แหละเพิ่นสังเกตเฮาแบบนั้น
สังเกตนะ สังเกตนะ
ให้กูแบบว่าเอา
ครับผมจะเพื่อ ไป
อืม
ครับไปกินได้ไหม
อืม บ่อิ่มแล้ว
เจ้าจังเมาผู้เดียว
จนครึ่งอันนี้เมาเลยเดี๋ยวนี้
เมาแล้ว
ฮึบ
เอ้าบ่ทันกินบ่เฮ้ย
อื ม ทำไงอะ
มาเทพอ่ะ
บ่เมา
บ่
มาคนนี้
บ่เมา
ได้กินมาหลายๆแล้วเนี่ย
ถ้าเมานะ
ใช่ใช่เอาทำกันแล้ว
เมียถ้าเมานะเมียบ่ได้โทรมาหาบ่ได้แล้วว่ามาคอย
ฮะ
นั่นน่ะเลยเนาะ
อือหือ
เดี๋ยวนะ
เหลือแซ่บป่ะ
แซ่บเราเห็ดบ่ได้หวานไปแล้วพอได้กินนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
มันก็มีกลิ่นตุ๊ๆ
เฮ็ดหวานหลายบ่ได้เด้
เอาว่ามันจะชุ่งนั่น
อ๋อใส่ถุงยางเนาะ
จะชุ่งกะทิ
กะทิเด้อ
อันเมียจะว่าอย่าป้าไปโดนว่ากะทิเนี่ยมันจะชุ่งเลยจะมันถึงไอฮ้อน
ข้าวกิน
เราก็บอกอยู่เด้เนาะ
ปล่อยเฮามันหนึ่งแล้วฮ้อนเฮาเอากะทิ
แม่เขาใส่ถุงยางเออ
มันจัดแบบนั้นเนาะ
มันคือข้าวเลยเนาะ
เอาของเปล่าเลยมันนั่นทุก
เดี๋ยวหน่อยนะ
แซ่บอร่อย
แต่มันอิ่มแล้วป่ะ
แซ่บๆ
อิ่ม
ชิมเลย
คนเอาเด้อเลยจ้ะ แล้ว
ได้
เอา
อืมอืม
ไว้เลยอดเอาได้
ผมมาเรื่อยนะช่วงนี้กินข้าวเนาะ
โอ้ยโดยโด
เอาได้เลย
กินข้าวมื้อเรื่อยเบี้ยงหลายได้ช่วงนี้เนาะ
ยอดจะแล้ว
เอาได้เลยกินเลยนะ
เอ้ยยังว่าให้มาถึงมือเด้
เอากระทืบแล้วมาว่ะ
อดเอาเด้อ
อ
กินไปนี่เนาะกินเนาะ
อย่า
ไม่ยังลูก
ให้น้องนะ
มาให้น้องนุ่งบ้านเนาะให้ดีใจเนาะ
แม่
โอ้เอ้ยยังว่าอยู่เอ้ยบ่ได้มีลูกก็ไปเฮ็ดงานเด้อเอ้ยมีพี่น้องน้องน้องนุ่งมากินข้าวนำแบบนี้ก็แบบว่ามีความอบอุ่นนะเฮาบ่ได้มีครอบครัวนะเนาะ
อุ้ย อืม อืม
เอา
เนาะ
ว่าง่ายกับเขาสังเกตเด้อ
อันนี้เว้ามาจากใจอันนี้นะ
คือเขามากินข้าวมื้อนี้คือเกิดว่ามื้ออื่นเขาบ่มาแล้วก็เงาเด้อเนี่ยดูมากมื้อนี้นะ
อืม อืมคลองแล้วเนาะคลองแล้วเนาะ
<laughs> แท้ได
เอาอี
เออ
ไหนๆคนเคยมา
ตอนเช้ามานี่ แซดบอกเราได้ว่ามาบ่บ่มาบ่แซดถามเราได้บ่แม่นแซดบอก
อืม
มาบ่ว่าแซดเอ้ยสบายดีเด้อตื่นแล้วบ่สิแด้ สิเก็บหน่อไม้หน่อมันสินะบ่ได้มีดอกแนวอื่นนะ
โอ้ย ตั้งแต่ไปนี่ มีเอื้อยเวียงบ่เคยถามมาญาติทุกเจ้าอยากบ่อยากเนี่ยนะ
อืม
ยอมบ่ไปแน่
อันนี้เอ้ยบ่ได้ถามได้กินเนาะเอ้ยมีหยังหาชวนกินน้องกินได้ก็กินนะกินบ่ได้ก็บ่ว่ากัน
เพราะว่าเจ้าก็ลงไปเห็นเด้เฮือนทานนั่นเป็นหัวให้ไปนาจุมเฮาก็เราให้นากัน
ยังบ่เห็นไหน
ก็คือกันเนี่ยก็บ่จิตอ่ะ
เห็นแต่เบาจิต
เออ
เพื่อนบ่แซนก็เลี้ยวเห็นซื่อๆยังบ่ได้เข้าเลย
นั่นแหละ
เตือนเลย
อืม
สั่งเต้าลง สั่งแบบเอ้ย
มันจะล่มไปเลย
ยังกันไปเลย
ฮะ
ฮะ
มันจะล่มไปเลยใช่ไหม
สิล่มบ่ได้บ่
ตัวกิน
บ่ โอ้สู้ๆน้องเดี๋ยวก็ได้ดอกสีขาวน้องก็ยังเฮ็ดได้เนาะ
อืม
อันนี้
เออ
อืมขออนุญาตน้ำพี่น้องเลยเนาะ
หลังใหม่มันหาสิได้ต้องสู้
แม่นแล้วได้แล้ว
น้องได้ มีแต่เอื้อยนี่แหละ จะบ่ฮู้ว่าสิสู้แนวใด
แซ่บแซ่บแซ่บ
เฮ้ยนะ
บ่ได้
สมบูรณ์แบบ
เดาก็ล่ะปะนะก็ปะหลัก ปะนะก็ปะหลัก
ยังสมบูรณ์อย่างเดียวไอ้เวียงนะว่าอยู่
อันใด
หมอ
มือหัว
โอ้
<laughs>
โอ้ยเนาะ
ลูกมีเฮือนมีแต่ผัวบ่มี
บ่เป็นหยัง
ชิบหาย
บ่เป็นหยังดอกเนาะ
อยากมีอยู่บ่เอ่ยอยากได้อยู่บ่ ก็มีผู้ชายมาจีบนี่เอาอยู่บ่
ก็ถามว่ายังมีบ่ก็ยังมีอยู่หากคันแนวมันดีอะนะคันแนวแบบว่ามาแล้วเป็นภาระเฮาอะนะแบบผิดมาเร็วกันสิบ่เอานั่นน่ะ
อืม อืมอืม ขอแค่ อยู่ได้เนาะ
มาติดแนวบ่ดีแล้วบ่เอาแท
ทุกมื้อนี้นะ ทุกมื้อนี้นะเว้าตรงๆก็คือ
้ เว้าตรงๆแม่น
ย่านแต่น้ำเนื้อเดียวพี่เนาะแต่ว่าทุกมื้อนี้นะยาก
คัน มารู้จักทำมาหากินมาสร้างมาสานกันแต่ถามว่าอยากมีบ่ก็อยากมีอยู่
นะ ย่าน ในสิ่งแบบ สิ่งแบบว่า มีแต่ว่าเรื่องสังคมที่นะส่วน
อืม
แม่น
ใหญ่เขาเจ้าจะว่าอย่างนั้นเนาะ
สังคมเนาะเข้าสังคม
ย่านแต่นั่นแหละ
คือบ่
อืม
อืม
อืมยากแล้วเว้ย
หยัง อย่าละได้
อืมเนาะ
อย่าไหนมึงอะ
เดี๋ยวแล้วก่อยกินแล้วเอาไปครับ
บ่นะกินหลายจักหน่อยสิเมา
อืม
บ่เมาหรอก
จันดอกอ่ะ
ชิมก่อน
ไปดิไว้ติกี่เปิดไปได้ให้กับเบิร์นบ่ให้ละ
ปั๊บมันชิมเลยเนาะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ก็6 โมงแล้วเนาะ
6 โมงบัดนี้นะ
โอ้ค่ำเลยเนาะ อืมเก่าแล้วถามไอ้เวียงได้บัดนี้เนาะ
โดย
การเป็นไปเป็นมาของเอ้ยนาง เป็นรู้จักกันมาอย่างไรเอ้ย
ครั้งแรกก็เป็นเพื่อนในเพจ
เพื่อนในเพจกัน
เพื่อนเป็นเพื่อนทั้งเพจทั้งไลน์นี่แหละ
อืม
แล้วก็เคยโทรมาเล่นมาโอมาล้มเป็นหมู่กันหั้นนะ ก็เอิ้นเล่นๆแบบว่าเอิ้นหมู่ก็ว่าเอิ้นเสี่ยวสินะเฮ้ยเฮ็ดหยังอยู่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่แต่ละมื้อก็เคยโทรหยอกโทรเล่นกัน
อืม โดย เคย
ก็โทรนำกันตลอดนั่นแหละ
อ่า
แล้ววันนี้แหละ ก็ฮักแพง บ่ได้เพิ่นบ่มีบัตรเฮาก็เติมให้บัดใดเฮาบ่มีเพิ่นก็เติมให้ซี้นะ
อืม
ฮักแพงกันเห็นหน้าเห็นตากัน มีมื้อก่อนเอ้ยไปต่อยาก็มาเจอกันอยู่เซโนเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดเวียกอยู่เซโนอยู่แล้วนะ
อืม โดย
ก็เห็นกัน
อืม
แล้วบัดนี้แล้วเพิ่นผิดเร็วกับผัวเพิ่นแล้วเพิ่นก็ปุ๊บปั๊บมาเลย
เพื่อเขาไว้อุ่นกันเลยจ้ะ
โดย
อืม
เนาะ ขาวอยู่เขาเนี่ยก่อนขาวช่วยอยู่
ขาวแหละเจ้าของเขาก็ยังขาวเนาะ
ข่าวคือคนมาแหน่
เออ เอ อ
รอนำเด้
น้ำไหนเห็นบ่
เออแท้งาม บ่แซนก็ยังหล่อขึ้นเนาะ
อืม
ของเราแล้วบ่ดำชาวนาน่ะนาเด้
เป็นไง เออ
เพิ่นเอายังนั้นนึงนะ
บ่ได้ยามเนาะ
ติดเนาะ ไปฮู้จักกันเคยเป็นผู้เชี่ยกันเนาะ
แบบนี้ แม่นแล้วก็
ขอบใจอะไรเด้อเด้อ
โดยบ่เป็นหยัง เออก็
เฮ้ยมึง
แม่น แล้วก็ เพิ่นก็แบบว่าผิดเร็วกับผัวเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาเลย บ่บอกเอ้ยเลยเด้
อืม โดยมาแบบบ่ได้บอกเลย
มาปุ๊บปั๊บเลยตอนเช้ามาขึ้นรถไปแล้วจนจะฮอดกุจานฮอดกุจานแล้วยังมาบอก
อืม
ว่าข้อยแชตมาแชตมาโทรมาอ้าวมีหยังเฮ้ยคือแชตมาหลายแล้วก็กดให้อะนะ
โดย
กดสปีกเกอร์ให้แล้วว่ามีหยังอ้าวมีแต่บ่ได้มีหยังดอกเฮาขึ้นรถมาหาโตแล้วเดี๋ยวนี้ฮอดกุจานแล้วว่าซั่น
อืม
เฮาเป็นหยังโตเป็นหยังโอ้ยไปฮอดแล้วจังสิบอกให้ดอกเฮาบ่มีที่ไปแล้วเฮาคิดว่าโตเป็นเอื้อยเฮา
โดย
แล้วก็เป็นหมู่อีกพร้อมเพิ่นว่าซี้
อืม
เฮาบ่คิดเห็นไผเลยมีแต่คิดเห็นโตนี่แหละ
โดย
แล้วก็มาฮับเพิ่นแล้วก็บ่ได้ถามหยังหลาย จนว่ามาฮอดเฮือนแล้วก็ชวนเพิ่นกินข้าวกินน้ำเขาจึงถามเพิ่น
โดย
ว่าเจ้าไปแบบใดมาแบบใด
อืม
ทั้งๆเฮาเป็นหมู่กันเฮายังบ่ได้เป็นพี่น้องกันเลย
อื
เจ้า
ม
แนวใดเจ้าจึงมาหาข้อย
บ่ ได้เป็นญาติพี่น้องเนาะ
บ่แม่น แค่เป็นหมู่กันซื่อๆ
เป็นหมู่กัน
แม่น
มาขอพึ่งพาอาศัยนำกันซื่อๆเนาะ
โดยแม่นแล้ววันนี้เพิ่นก็เว้าว่า
อืม
เดี๋ยวนี้เฮาผิดกันกับผัวเฮาผัวเฮาไล่หนีแต่บ่อนเฮ็ดเวียกบ่แม่นไล่หนีแต่เฮือนแต่ข้อยถามว่าเจ้าเมือเฮือนผัวบ่บ่
อืม
จะอยู่เฮือนเจ้าเองบ่ อยู่ไสก็บ่ได้อยู่อยู่บ่อนเฮ็ดเวียกบ่มีเฮือน
อืม
พ่อแม่เจ้าเด้พ่อแม่เฮาเสียแต่เฮาอายุ6ปีเพิ่นก็สอนสู่ฟัง
โดย อืมๆๆ
แล้วก็แขนแล้วก็น้ำตาไหลเลย
อา
เฮาบ่ได้คิดหยังบ่ออกแล้วตอนนี้เพิ่นก็ว่าซี้แหละ
โดย
มาขออาศัยเจ้านี่แหละ แล้วก็อยู่ต่อมาเอ้ยก็ 2-3มื้อแหละ เพราะว่าเฮาอยากขอปกกระตบอยู่นี่แหละเฮาอยากไปหาหน่อไม้หน่อมันก็ไปกับเจ้านั่นแหละขอกินนำเจ้าแต่เอ้ยก็บ่
อ่าพอได้
เฮาก็บ่อยากกวนเจ้าหลายเฮ้ยเพิ่นก็ว่าซี้แม่นเฮาก็อยากอยู่นี้เพิ่นก็ว่าซี้แหละ
พึ่งพาอาศัยได้เนาะ อื ม
เอื้อยก็ให้อยู่
โดยโดย
ให้อยู่หั่นแหละบ่จักคันว่าสิไล่เพิ่นว่า เจ้าบ่แม่นพี่น้องเฮาใดเจ้าบ่ต้องมาหาเฮาเฮาก็บ่กล้าเว้าเพราะเฮาก็เคยผ่านมาแล้ว
อืมจุดนั้นเนาะ
เคยทุกข์ แม่นจุดนั้นเคยจมมาแล้วหั้นแล้วหั้นนะน้องเคย
อืม
บ่มีหยัง เริ่มจากศูนย์คือมีผู้หลักผู้ใหญ่และก็ทางทีมงาน
โดย
แม่นเอื้อยจึงมาฮอดจุดนี้ และเอื้อยบ่ฮู้ว่าสิไล่เพิ่นแบบใด
โดย
บ่ได้แม่นว่าสร้าง กระแสอีหยังบ่ได้แม่นว่าเว้าเอาแม่นว่าแต่งเรื่องอีหยังเลยได้นี่มันเป็นเรื่องจริงแม่น
โดยเป็นเรื่องจริงเลย
แล้วก็ตามเพิ่นบอกหั้นแหละเอื้อยก็สอนสู่ฟังนี่ก็เว้าเล่าสู่ฟังนี่ก็ตามเพิ่นเว้าว่าผิดกันบ่เข้าใจกันแล้วผัวไล่หนี
อืม อืม
ก็บ่แม่นพี่น้องเฮาอีกหั้นนะบ่แม่นอีหลีคันว่าพี่น้องเฮาว่าเฮาอยากเฮ็ด
โดย
ให้เพิ่นได้หรือว่าให้เพิ่นมีคือเฮาเฮาบ่ได้แบบว่าแบบนั้นหั้นนะคันคิดว่าพี่น้องว่าอยากให้เพิ่นมีคือเฮาบ่ให้เพิ่นได้เฮือนบ่บ่แม่นอันนี้เอื้อยก็บ่ได้คิดหยังหลายแค่แบบว่าเราบ่มีทางออกแล้วก็แหละ
อืมพอได้อาศัยไปเพิ่งกันเนาะ
เลยว่าติดต่อ แม่น แม่นได้เพิ่งกันแม่นยามลำบากพอได้เพราะว่า
ในยามลำบากเนาะ อืม
สิไล่เพิ่นไปก็บ่ได้แล้วเพิ่นก็บ่อยากกวนเฮาเพิ่นก็เลยว่าขอพักอยู่หั่น
อืม หากแม่นบ่ที่ว่าทางเอื้อยนางเพิ่นว่าสิมาฝากลูกไว้อยากไปเฮ็ดงานแม่นบ่
แม่น แม่นแม่น
อืม
เอื้อยยังบ่มีคำตอบให้เพิ่น
ว่าสิรับบ่เนาะ
แม่นเพราะว่าย้อนหยังคันเอื้อยสิเว้าว่าบ่รับเอื้อยก็เกรงใจเลา
อืม
เพราะว่าเราอยากสู้ด้วยตัวเราเองเราสิ เงินหั้นมีเท่าใดเราสิโอนมาให้เจ้าซื้อข้าวซื้อน้ำ ก็ว่าสิพอเฮาน่ะ
อืม
อันตั้งหลักได้
โดย
มันก็ว่าสิ พอตั้งหลักได้จะเอาให้เฮาแน่เฮาขอฮอดเดือนห้าพอเฮามีทุนมีฮอน
อืม อือๆๆ
อันนี้ ก็แต่เอื้อยยังบ่เว้าออกมาแล้วก็บ่ยังบ่รับปากเรานะ
อืม
คันสิบ่รับ ก็จักสิเฮ็ดแนวใดหรือว่ารับเพิ่นยังบ่ได้ให้คำตอบเรา
อืม
เพราะเอื้อยก็หากินวันๆอยู่แล้วนะ
อือๆๆ
ก็หาข้าวกินคือกัน
อืม
แต่ก็ แปลว่าเฮาก็เปลี่ยนไปแน่เฮามีเรือนมีดินเป็นของเฮาเอง
โดย
มีที่พักอาศัยเนาะ
โดย
ก็คือว่าลื่นเรา ลื่นเราซะ เรามันคือแบบว่า จบจากศูนย์เลยเนาะ
โดย
นอกจากว่าผัวอะไรนี้แล้วหั้นนะ แต่ก่อนน่ะอยู่กับผัวก็หาไปกินไปวันๆแล้วบ่นะ
โดย
ก็พอแบบว่าบ่ขาดข้าวขาดแรงหั้นนะเฮ็ดงานแล้วก็ซื้อเนาะ
โดย
แต่เฮือนผัวเราหันมีแล้วว่าหันแต่ก็อยู่ทางอีหยังเซโปนเมืองพีนพุ่นแหละ
อืม อืมๆๆแม่นอยู่เมืองเซโปนเมืองพีนน่ะว่ะ
จังซี้แล้วว่า แถวนี้แหละเราสอนสู่ฟังอยู่เอื้อยก็เว้าตามเราสอนหั้นแหละเอื้อยก็ได้
โดยโดย
อย่าลืมเด้อย่าลืมได้บัดเฮาถามเด้อ
น่ะเด้ น่ะเด้
อย่าลืมได้บัดเฮาถาม
<laughs>
โอ้ยมันก็มีลืมแน่แหละเว้าบ่ถูกบ่ต้องก็ว่าขอโทษขออภัยเด้
เออ เออ
FC ก็ได้
<laughs> โดยเนาะ
ก็มีหั้นแหละมีแต่ผิดพลาดอะไรโดยจังซี้หั้นนะ
ก็มีแต่เรื่องนี้เนาะ ตามที่ทางเอื้อยเวียงเพิ่นอันเล่ามาก็ถือว่า
แม่น เดี๋ยว แม่น
ตามที่ทางเอื้อยเราเว้าอยู่
แม่นเราก็เล่าสู่เอื้อยฟังส่ำนั้นเอื้อยก็เล่าที่ทำเราเป็นมานะ
อือๆๆ
แต่ว่าบ่แม่นอหลีบ่แม่นญาติพี่น้องแต่เป็นหยังเอื้อยยังว่า เฮาลมกันโทรศัพท์เป็นหมู่เอิ้นเป็นหมู่เพื่อนน้องเคยมีบ่แบบว่าเป็นเพื่อนทางเฟซแล้วก็เคยแชตลมลิ้นกันหั้นนะ
อืม
เคยมีบ่เอื้อยมี ก็
อืมๆ
เลานี่แหละแล้วก็แบบว่าคันว่าสิบ่ให้เราอยู่เอื้อยก็เคยลำบากมาก่อนน่ะนะ
โดย อืม
ก็เคย
โอ้ยอยู่เนาะ
พอได้พึ่งพาอาศัยกันช่วงนี้แหละเนาะ
แม่นโดย
พอได้
แม่น
มีแนวกินก็พอได้ยื่นกันเนาะ
แม่นโอ้ข้าวน้ำก็กินนำเอื้อยหั้นแหละเราบ่มีหยังเลยเรามาแต่มือเปล่าได้ขนาดเครื่องนุ่งเราบ่แม่นเว้าเอาลาว
โดย โดย
เรายังบ่มี
แม่นแล้วก็
บ่มีอีหลี
ถ้าว่าคันสิฝากไว้นำเอื้อยเวียงก็เกรงใจอีกแบบหนึ่งแล้วว่ะ
แม่น
ใจหนึ่งก็อยากไปเฮ็ดงานใจหนึ่งก็เกรงใจแล้วว่ะ
แม่น แม่นใจหนึ่งก็อยากไป
อืม
แล้วก็เอื้อยก็ยังบ่ได้ให้คำตอบเราแหละเรื่องนี้นะ
โดยว่าสิรับบ่เนาะ
แม่นรับบ่หรือบ่รับยังบ่ได้ให้คำตอบเรา
อืม
และเราก็เป็นห่วงลูกแน่หั้นนะ
อือๆๆ
ขนาดเรา ไปหันไปนี่แหละลูกเราอยู่ในห้องแล้วบัดนี้เขาหาแม่เขาได้
อื
เขาคิดว่าแม่เขาบ่อยู่แล้วไปแล้ว
ม โดย
นั่นเขาก็ให้ได้
อืมๆ
ไอ้ทนลูกเรา ยังน้อยเด้
เพราะว่ามาตอนแรกก็เห็นเราอุกอั่งอยู่พี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
หน้า
โดย
ค่ำกำแหล่มาอยู่อุกอั่งหลายคิดบ่ออกชอบบ่เข้าเนาะ
โดย แม่นแท้อันนี้นะ
อืม
คิดบ่ออกสอบบ่เข้าอะนะ
อืมๆๆไม่ได้ว่าอัน
ก็เลย
เวลาได้บ่เฮา
เด็กเฮ็ด
เด็กขี้เข็บ
เนาะ
เด็กหยังเนาะขี้เข็บพี่น้องเอ้ย
จักว่าจัก
ฮะบ่จักเด้ข้อยบ่จักเรื่องเลข
20
เออ
20อ๋อ ดำลาก็ถือว่าประกะ
จั่งซี้แหละเนาะ แม่น
ตามที่ทางเอื้อยเล่ามาก็นั่นเนาะเอื้อยเนาะอืม
แม่น โดยตามที่เราเล่าให้เอื้อยฟังหั้นแหละเอื้อยก็ได้
อือๆๆ
ก็ว่าแบบนั้นแล้วก็เราก็บ่จักว่า สิทิ่มได้คือใดคนคือกันหั้นนะน้อง
โดย
ก็ให้เพิ่งพาอาศัยอยู่นี่ก่อน
โดยพอได้อาศัยพอนี่ตอนยามลำบากที่นั่นเลยเนาะ
แม่น แม่นเอื้อยก็ให้อยู่ให้นอนอยู่เรือนเอื้อยนี่แหละแต่ก็เราแบบว่าเกรงใจหั้นนะ
แต่ว่า แม่น แล้วก็บ่อยากนอนนี่แหล้วเนาะเกรงใจเนาะ
แม่นเกรงใจหั้นนะ
แค่มาอาศัยอยู่ส่ำนี้ก็ยังพอแรงแล้วล่ะว่าเนาะ
แม่น
เออแล้วก็
เป็นเตียงเป็นอิหยังเอื้อยก็แม่นของเอื้อยหมดหั้นแหละอันนั้นก็คือ
อืม
ของเอื้อยแล้วก็คือของบ่าวแสนเนาะเป็นคนซื้อให้หั้นนะ
อือๆๆโดย
เป็นผ้าตั้งผ้าหยังเป็นอันนั้นก็เราขอแหละเอาให้เลา
อืม
ผ้าห่มสาดก็แม่นของเอื้อยหมด
โดยถ้าบอกความบัดเนาะ
แม่นผ้าบอดผ้าบัดผ้าตั้งนั่นก็แม่น
อือๆๆ
เป็นสาดเป็นหมอนก็เอื้อยก็มีจากผู้ใหญ่แล้วก็มีจากพวกน้องนี่แหละบ่าวแสนเนาะแล้วก็หลายๆคน
อืม โดยโดย
แม่นว่าคนใดบ่ได้เอ่ยชื่อก็อย่าเผา ว่าเอื้อยลืมเด้อเอื้อยก็อยู่ในใจเสมอหั้นแหละ
โดยโดย โดย ซะเนาะเวลา
โดย
นาทีมันก็โดนพอสมควรแล้วพี่น้องเนาะก็สิได้
โดย
ขอจบคลิปซะก่อนพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย ทางพ่อแม่พี่น้อง
โดย
FC เบิดสุผู้สุคนนะพี่น้องเด้อเนาะ มีแต่ว่ารอติดตามนำกันพี่น้องเนาะว่าทาง
โดย
เอื้อยนางเนาะว่าสิ เป็นจั่งใดเนาะช่วงนี้ก็
โดย
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะยุงเต็มหรือยักปานนี้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอยู่ว่าทางเอื้อยเราสิได้กางมุ้งหรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดยบ่ได้กางแล้วนะบ่ยังบ่มี
เพอยุงเริ่มค่ำแล้วเด้เนาะ
โดยแม่น
ไปซะเนาะพี่น้องเนาะว่าหลายแฮงยืดแฮงยาวเนาะสำบายดีเด้อเนาะสำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยสบายดี